นี่นะครับอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่มีโทรศัพท์เก่านะครับ และชาร์จแบตนะครับ ต้องระวังนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปซื้อแบตมือสองมาหรือแบตจีนแดงนะครับ และชาร์จแบตไว้แล้วเราไม่ได้ระวังนะครับ อาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผม พี่ ได้ชาร์จแบตมาตอนตื่นนอนประมาณตี 5กว่านะครับ แล้วก็ไปตลาดมานะครับ กลับมาพอดีล้างจานอยู่นะครับ ได้ยินเสียงปุ๊บ นึกว่าของตกนะครับ ก็เดินหาอยู่ เอ๊ะเหม็นไหม้อะไร พอเข้ามาดูนะครับ ปรากฏว่า มือถือระเบิดนะครับ รีบเอาผ้านะครับ ได้สติก็รีบเอาผ้าห่อ ประกายไฟที่มัน ระเบิดกับ ไอ้แบตเตอรี่นะครับ เอาไปทิ้งหน้าบ้านก่อนนะครับ นี่มือถืออันนี้จะเป็น โน้ต3นะครับ ระเบิดไปแล้วนะครับ โอ้ดีไฟไม่ไหม้เยอะนะครับโอ้ดีไฟไม่ไหม้เยอะนะครับ แต่ควันขโมงมากนะครับ ห้องนี้เหม็นมากนะครับ โอ้ ยังไงระวังกันด้วยนะครับ ใครที่มีมือถือเก่าๆ แล้วก็ใช้แบตที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ โอ้ยใจหาย นะครับ อันนี้ก็ห่อแบตเตอรี่ที่ระเบิดทิ้งอยู่หน้าบ้านนะครับ โอเคครับ